ศึกไทยรบญวนที่ริมน้ำโขงใกล้เมืองบาพนมนี้ จึงนับเป็นการปิดฉากชีวิตวีรบุรุษนาม พระปลัดเมืองตราด หรือหมื่นสิทธิสงคราม ลงอย่างน่าเสียดายอันเป็นความผิดพลาดที่สืบเนื่องมาจากการตัดสินใจของผู้เป็นแม่ทัพ หมื่นสิทธิสงคราม ในประวัติศาสตร์บอกเล่า เรื่องหมื่นสิทธิสงครามนี้มีความน่าสนใจประการหนึ่งคือชาวบ้านท่ากุ่มอำเภอเมืองจังหวัดตราดเชื่อกันว่าเป็นคนเดียวกับหมื่นคงชาวตำบลท่ากุ่ม ต้นตระกูล กุมภะ หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่า ปู่คง บ้าง ขรัวคง บ้างซึ่งชาวตระกูลกุมภะเล่ากันสืบมา และมีบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์บอกเล่าโดยผนวกเรื่องหมื่นสิทธิสงครามกับหมื่นคงไว้ด้วยกันว่า หมื่นสิทธิสงครามหรือหมื่นคงนี้ในคราวแรกได้ถูกเกณฑ์ไปช่วยรบญวน วันหนึ่งนายใช้ให้ไปตัดฟืนคนทั้งหลายต่างก็ตัดทอนเป็นท่อนๆผูกมัดให้ขนมาได้สะดวกแต่นายคงลากเอามาทั้งกิ่งทั้งใบ เมื่อถูกนายดุนายคงก็งัดเอาขวานขึ้นมาเอากิ่งไม้วางไว้บนหน้าแข้ง ใช้ขวานทอนฟืนนั้น คนทั้งหลายได้เห็นเป็นอัศจรรย์จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นคนดีมีวิชา เล่ากันว่าที่บ้านนายคงเมื่อเด็กจับกระต่ายกันในตอนกลางคืน นายคงเอาผ้าคลุมตัวแล้วกระพือผ้าออกมาเป็นกระต่ายให้เด็กไล่จับได้ หรือเมื่อชาวบ้านอยากดูเสือนายคงก็เอาผ้าคลุมแล้วแปลงกายเป็นเสือให้ชาวบ้านดูได้เหมือนกัน นายคงผู้นี้ต่อมาได้เป็นหมื่นคง ได้รับเกียรติให้เป็นผู้ถือธงชัย ซึ่งมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่บนยอดธงนั้น เรียกว่าธงนำทัพนับเป็นตำแหน่งสำคัญ ในประวัติศาสตร์บอกเล่ายังได้กล่าวอีกว่า การไปราชการทัพของหมื่นสิทธิสงครามครั้งนั้นมิได้เสียชีวิตกลางสมรภูมิ หากแต่ได้รอดชีวิตกลับมาและใช้ชีวิตอย่างสงบในบั้นปลายเนื่องจากเบื่อหน่ายจากการรอบราฆ่าฟัน โดยได้บวชเป็นพระภิกษุอยู่ที่วัดทุ่งไก่ดัก ในตำบลบ้านเกิดนั่นเองจนภายหลังได้เป็นถึงเจ้าอาวาสวัด เรียกกันว่า ขรัวคง มีฤทธิ์และเป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านตำบลท่ากุ่มตราบจนปัจจุบัน เมื่อจะมีงานพิธีสำคัญของชุมชนชาวบ้านทุ่งไก่ดักเกิดขึ้นครั้งใด จะต้องมีการบอกกล่าวแก่ศาลขรัวคงทุกครั้งไป ประจักษ์พยานสำคัญของหมื่นคงหรือหมื่นสิทธิสงครามที่สำคัญอย่างหนึ่งที่เป็นมรดกความทรงจำของลูกหลานตระกูลกุมภะ คือ ดาบหมื่นคง ซึ่งเป็นดาบที่ตกทอดมายังลูกหลานตระกูลกุมภะจากรุ่นสู่รุ่น ยาวประมาณ1 วาเศษมีทั้งสิ้นสองเล่มเล่ากันว่าเป็นดาบที่ขรัวคงได้เก็บรักษาไว้เป็นอนุสรณ์แห่งราชการสงคราม และกลายเป็นสมบัติของเจ้าอาวาสวัดทุ่งไก่ดักแต่ละรุ่นสืบกันมา จนกระทั่งเมื่อวัดทุ่งไก่ดักเป็นวัดร้าง ดาบเล่มหนึ่งได้นำไปเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระนครส่วนอีกเล่มหนึ่งเก็บรักษาไว้ที่วัดเนินสูงตำบลตะกางอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราด นอกจากนี้ในหนังสือ 137 ปีตระกูล กุมภะ ตำบลท่ากุ่มจังหวัดตราดยังได้ระบุว่าหมื่นสิทธิสงคราม คง มีบุตรสองคนชื่อแท่น ยอ ช่วย ชอ และได้แต่งงานมีลูก5คนชื่อสาวทองติ่งช่ายและเต่งซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นลูกหลานก่อนที่จะบวชเป็นภิกษุ หลานทั้ง5ของหมื่นสิทธิสงครามได้สืบทอดลูกหลานต่อมาจนถึงรุ่นปัจจุบัน ซึ่งจากการสืบค้นข้อมูลทายาทตระกูลกุมภะของหนังสือดังกล่าวทำให้ได้ข้อสรุปว่าทายาทลูกหลานส่วนใหญ่ตั้งบ้านเรือนอยู่บริเวณลำคลองท่ากุ่ม แบ่งเป็น4กลุ่มคือต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำและอีกส่วนอยู่ที่บ้านทุ่งไก่ดัก